ชีวิต โจนัส แอนเดอร์สัน ลาประเทศไทยหลังคริสตี้ทิ้งไปแต่งงาน นักร้องหนุ่มต่างชาติ ใจลุกทุ่น โจนัส แอนเดอร์สัน เปิดใจยอมรับเป็นนักร้องตกอับ เผยเหตุปิดบังเรื่องครอบครัว คนมองไม่แมน 3 ปีที่ผ่านมาชีวิตค่อนข้างลำบาก การเป็นศิลปินคืออาชีพ พอเจอโควิดไปก็หายไปเลย จากวันหนึ่งที่งานเคยคาดการณ์ได้ หายไปหมดเลย เราก็ค่อนข้างเจอหนักมาก เพราะเราไม่ได้วางแผนเลย เงินเก็บหมด ใช่ ตอนนั้นคิดอะไรไม่ได้ ต้องกินเงินเก็บอย่างเดียว พยายามประคอง แต่มันก็ต่อไปเรื่อยๆ จนเงินเก็บเราหายไปหมด ติดลบด้วย เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมต้องขอความช่วยเหลือจากคนสนิทที่เรารัก บางครั้งอยากกลับสวีเดน เป็นบางครั้ง 3 ปีที่ผ่านมา ทำใจคงต้องถึงเวลาแล้ว ไปต่อไม่ไหว อย่างน้อยประชาชนชาวสวีเดนจะมีสวัสดิการ เราก็อาศัยรัฐบาล ก็วัดดวงอยู่เพราะไปไม่เป็นจริงๆ แต่ก็คิดว่าเราไม่ได้เป็นแค่ศิลปิน แต่ทุกอย่างเราฝากไว้กับประเทศไทยแล้ว ทั้งเพื่อน connection จนในที่สุดก็หาทางไปได้ ก็ภูมิใจว่าเราไปต่อได้ไม่ทิ้งประเทศที่เรารัก ไม่แมนไม่ชอบผู้หญิง อันนี้เข้าใจที่มาที่ไปนะ ไม่ได้เป็น ผมคิดว่าน่าจะดูออกนะ เราเป็นคนที่ชอบผู้หญิงนั่นแหละ เราไม่ได้เป็นแค่ขอเป็นเรื่องส่วนตัวเฉยๆ แมนทั้งแท่งทั้งตัวเลย และถ้าพูดถึงโจนัสต้องพูดถึงคู่จิ้น คือโจนัสคริสตี้ มีคนสงสัยว่าเป็นแฟนกันหรือเปล่า คริสตี้ใช่แฟนไหม คริสตี้กับโจนัสเนี่ย ตอนนี้เลิกสงสัยได้แล้ว เพราะว่ามีสามีเป็นตัวเป็นตนแล้วครับ ในส่วนของคริสตี้เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสนิทเลยครับ เพราะว่าจริงๆคริสตี้กับผมเนี่ย เจอกันครั้งแรก คริสตี้ยังอายุ 7 ขวบเอง แล้วผมก็อายุประมาณ 12-13 แล้วก็เป็น2ครอบครัวที่ฝรั่งขาวๆแบบนี้ที่อยู่โคราชกัน ก็เลยเจอกันตรงนั้นเลย แล้วก็ในที่สุดมันก็มีความบังเอิญที่เกิดขึ้นที่ว่าคริสตี้ก็เป็นคนที่ร้องเพลงเก่งแล้วด้วย ก็มาร่วมคอร์สเป็นการเรียนเรื่องศิลปะการแสดงด้วยกัน แล้วก็มีคณะขึ้นมาอีกทีนึงครับ